ธรรมพูดได้ หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ ทำไม ยิ่งตามใจ บางที ยิ่งทุกข์ เจริญพรญาติโยมทุกท่าน หลวงพี่โก๊ะเอง ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมะ หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ พอดแคสต์ที่เราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ที่โยมอาจจะเผลอมองข้ามไป แต่กลับซ่อนคำตอบสำคัญของชีวิตไว้ โดยเราไม่รู้ตัว โยมเคยรู้สึกไหมว่าเราพยายามทำทุกอย่างตามใจตัวเอง อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากทำอะไรก็ต้องทำ อยากให้คนอื่นเป็นไปตามที่เราคิด เราเชื่อว่าการได้ตามใจปรารถนาคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง แต่ทำไมบางทียิ่งตามใจกลับยิ่งทุกข์ ยิ่งตามใจตัวเองมากเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกไม่พอ ยิ่งพยายามบังคับให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจ กลับยิ่งผิดหวัง ยิ่งตามใจคนอื่น กลับยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ทำไมความปรารถนาที่จะได้ตามใจของเราถึงมักจะนำไปสู่ความวุ่นวายใจและปัญหาไม่รู้จบ กับดักของการตามใจที่ทำให้เราหลงวน โยมลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังล่องเรืออยู่ในทะเลกว้างใหญ่ โดยไม่มีหางเสือหรือเข็มทิศ ปล่อยให้คลื่นและลมพัดพาไปตามใจอยากของมันเอง เราคิดว่าจะไปเจอเกาะสวรรค์ แต่กลับพบว่าเรือลอยเคว้งคว้างอย่างไร้จุดหมาย และถูกพายุซัดไปมาจนเหนื่อยล้า ชีวิตของเราก็คล้ายกันโยม เราถูกสังคมปลูกฝังให้เชื่อว่า อิสรภาพคือการได้ทำตามใจปรารถนาทุกอย่าง อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อ อยากเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป อยากพูดอะไรก็ได้พูด อยากให้คนอื่นปฏิบัติกับเราแบบไหนได้แบบนั้น เมื่อเราเชื่อแบบนั้น เราก็เริ่มปล่อยใจให้วิ่งตามความอยากได้ ความอยากมี ความอยากเป็น เราทำตามอารมณ์ชั่ววูบ เราหลงไปกับความพึงพอใจระยะสั้นๆ วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จบ พุทธศาสนาสอนเรื่องตัณหาโยม คือความอยากได้ ความทะยานอยาก ตัณหานี่แหละที่ทำให้เราวิ่งวนอยู่ในวังวนของการตามใจไม่รู้จบ ยิ่งตามใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกไม่พอและกระวนกระวายมากขึ้นเท่านั้น เพราะความสุขที่ได้จากการตามใจนั้น เป็นเพียงความสุขชั่วคราวไม่ยั่งยืน เมื่อความสุขและความสงบของเราไปผูกติดอยู่กับการได้ตามใจตัวเอง หรือการที่สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง ความทุกข์และความผิดหวังจึงเกิดขึ้นทันที ทำให้เรารู้สึกว่า ยิ่งตามใจ ยิ่งไม่เจอความสุขที่แท้จริง ทำไมยิ่งตามใจ บางทียิ่งทุกข์ อาตมาอยากชวนโยมมาดูเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้การตามใจปรารถนาของเรามักจะนำไปสู่ความวุ่นวายใจ หนึ่ง ความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุด endless desire โยมลองสังเกตดูนะ ความอยากของคนเรานั้นเหมือนกับหลุมดำ ไม่มีวันเต็มได้เลย ไม่ว่าเราจะได้รับอะไรมามากแค่ไหน ความรู้สึกพอใจนั้นจะอยู่แค่ชั่วครู่ แล้วความอยากใหม่ๆ ก็จะผุดขึ้นมาแทนที่อย่างรวดเร็ว นี่คือธรรมชาติของจิตใจที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนให้รู้จักพอ เราอาจเคยตั้งเป้าหมายว่า ถ้ามีเงินเดือนถึงเท่านั้นเท่านี้จะมีความสุข หรือถ้าได้ครอบครองของชิ้นนั้นชีวิตจะสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อได้มาจริงๆ ความสุขนั้นกลับจางหายไป แล้วอะไรเกิดขึ้น ความอยากใหม่ๆ ก็เข้ามาแทนที่ทันที เราอยากมีเงินหมื่นบาท พอได้แล้วก็อยากได้สองหมื่น ห้าหมื่นไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ ไม่ว่าบัญชีจะมียอดเท่าไหร่ ก็มักจะรู้สึกว่ายังไม่พอหรือยังไม่มั่นคง เราอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด พอได้มาไม่นานก็อยากได้รุ่นที่ดีกว่า หรือของใหม่ๆที่เพิ่งออก หรือไม่ก็เริ่มมองหาอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เพื่อเติมเต็มความอยากนั้น เราอยากให้คนรักเป็นไปตามใจเราทุกอย่าง พอเขาทำตามใจเราเรื่องหนึ่ง เราก็อยากให้เขาทำตามใจเราในเรื่องอื่นๆอีก ความคาดหวังก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้งก็กลายเป็นความกดดันในความสัมพันธ์ การตามใจความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เองโยม ที่ทำให้เราไม่เคยพบกับความพอใจที่แท้จริง เพราะใจของเราถูกครอบงำด้วยความต้องการที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และเมื่อเราไม่สามารถสนองความอยากได้ทั้งหมด ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น ความรู้สึกว่ายังขาดหรือยังไม่พอ จึงเป็นเหมือนเงาตามตัว ที่ทำให้เราต้องวิ่งไล่ตามอยู่ตลอดเวลา โดยไม่เคยได้หยุดพักและรู้สึกเติมเต็มอย่างแท้จริงเลย สอง การสร้างเงื่อนไขให้กับความสุข creating conditions for happiness โยม เราหลายคนมีความเชื่อที่ฝังรากลึกในใจว่า ความสุขจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เรามักจะสร้างเงื่อนไขบางอย่างให้กับความสุขของเราเองนะ เช่น ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันมีเงินเก็บ สิบ ล้านบาท ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันได้แต่งงานกับคนที่ฉันรัก ฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อฉันไม่มีปัญหานี้เลย การสร้างเงื่อนไขเหล่านี้เป็นการจำกัดความสุขของเราโยม ทำให้เราต้องรอคอยความสุขไปเรื่อยๆ เหมือนกับการที่เราแขวนความสุขไว้บนเส้นด้ายที่มองไม่เห็น และบ่อยครั้งเงื่อนไขเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอย่างสิ้นเชิง ลองคิดดูนะโยม ถ้าโยมผูกความสุขไว้กับการได้ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่เกิดวิกฤตการณ์ที่ทำให้เดินทางไม่ได้ โยมก็จะไม่มีความสุขเลย ถ้าโยมบอกว่าต้องมีเงิน สิบ ล้านบาทถึงจะสุข แต่ชีวิตก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่าย หรือไม่สามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมาย ความสุขก็จะยังมาไม่ถึงเสียที ถ้าโยมคิดว่าต้องมีคนรักสมบูรณ์แบบเท่านั้นถึงจะสุข แต่ชีวิตจริงไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ความสุขของโยมก็จะถูกเลื่อนออกไปตลอดกาล เมื่อเงื่อนไขไม่เป็นไปตามที่เราตั้งไว้ ความสุขก็ไม่เกิดขึ้น และเราก็ต้องทุกข์กับการรอคอย หรือการได้มาซึ่งสิ่งที่หวัง ทำให้รู้สึกว่ายิ่งตามใจตัวเองด้วยการตั้งเงื่อนไขเหล่านี้มากเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยมีความสุขจริงจัง เพราะเรากำลังบอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่ายังไม่พอและยังไม่ใช่เวลาที่จะมีความสุข ตราบใดที่เงื่อนไขนั้นยังไม่ถูกเติมเต็ม ใจของเราก็จะไม่สงบสุขได้เลยโยม สาม มองไม่เห็นผลเสียของการตามใจ blindness to negative consequences โยม บางครั้งการที่เราตามใจตัวเองมากเกินไป หรือตามใจความอยากโดยไม่ยับยั้งชั่งใจ อาจทำให้เรามองไม่เห็นผลเสียที่จะตามมานะ เปรียบเสมือนการที่เรากำลังกินขนมอร่อยๆอย่างเจเรตอร่อย โดยไม่ได้คิดเลยว่าน้ำตาลที่มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในภายหลังอย่างไร เมื่อความอยากเข้าครอบงำ หรือเมื่อเราปล่อยใจให้ไหลไปตามความปรารถนาชั่ววูบ เรามักจะจดจ่ออยู่กับความสุข หรือความพึงพอใจในระยะสั้นๆ โดยไม่ได้พิจารณาถึงผลกระทบในระยะยาว หรือผลกระทบต่อผู้อื่นเลย ลองพิจารณาตัวอย่างเหล่านี้ การตามใจปาก กินอาหารตามใจอยากไม่ดูแลสุขภาพ หลายคนชอบกินอาหารอร่อยๆที่มีไขมันสูง หวานจัด หรือเค็มจัด เพราะให้ความสุขทันทีที่ได้กิน แต่หากตามใจปากเช่นนี้บ่อยครั้ง โดยไม่คำนึงถึงสุขภาพ ผลที่ตามมาคือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคอ้วน จึงจะนำมาซึ่งความทุกข์ทรมานในภายหลัง การตามใจอารมณ์ โกรธแล้วระเบิดใส่ผู้อื่น เมื่อรู้สึกไม่พอใจหรือโกรธ เราอาจจะแสดงอารมณ์ออกมาทันที ด้วยคำพูดที่รุนแรง หรือการกระทำที่ไม่เหมาะสม เพื่อระบายความขับข้องใจชั่วขณะ แต่การตามใจอารมณ์เช่นนี้อาจทำลายความสัมพันธ์ที่ดี ทำให้เสียเพื่อน เสียงาน หรือแม้กระทั่งทำให้เราเสียใจภายหลัง การตามใจความเกียจคร้านไม่ทำงานตามหน้าที่ การผัดวันประกันพรุ่ง หรือปล่อยปละละเลยหน้าที่การงาน เพราะอยากพักผ่อนหรืออยากทำตามใจตัวเองในเรื่องอื่นๆ อาจนำไปสู่ความล้มเหลวในอาชีพการงาน เสียโอกาสดีๆ ในชีวิต หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน การตามใจผู้อื่นมากเกินไป โดยไม่รักษาสิทธิของตัวเอง บางครั้งเราตามใจคนอื่นเพื่อให้เป็นที่รัก หรือเพราะกลัวที่จะขัดใจ แต่หากตามใจจนตัวเองต้องเดือดร้อน หรือต้องแบกรับภาระที่ไม่ใช่ของเราเอง อาจทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ภายหลัง และความสัมพันธ์นั้นก็อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เท่าเทียม เมื่อเราปล่อยให้ความอยากครอบงำและตามใจตัวเองโดยไม่พิจารณาถึงผลกระทบในระยะยาว สิ่งที่เราได้มาอาจจะเป็นความสุขเพียงชั่วครู่ หรือความพึงพอใจเล็กๆ น้อยๆ แต่แลกมาด้วยความทุกข์ที่ใหญ่กว่าในภายหลัง ซึ่งมักจะเกินกว่าที่เราจะคาดคิดไว้ในตอนแรกนะโยม สี่. สูญเสียความสงบภายใน loss of inner peace โยม การที่เราวิ่งตามความอยากอย่างไม่หยุดหย่อน การพยายามที่จะตามใจตัวเอง หรือผู้อื่นให้ได้ทุกอย่างนั้น ท้ายที่สุดแล้วมักจะนำไปสู่การสูญเสียความสงบภายในของเราเองนะโยม ลองนึกภาพดูนะโยม เหมือนเรากำลังพยายามตักน้ำจากทะเลด้วยกระป๋องเล็กๆ เราตักเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเสียที และยิ่งตักมากเท่าไหร่ ทะเลก็ยิ่งกว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เราต้องวิ่งวุ่นอยู่กับการตักน้ำอย่างไม่หยุดหย่อน ไม่เคยมีเวลาได้หยุดพัก หรือได้สัมผัสกับความสงบนิ่งของท้องทะเลเลย เมื่อเราตามใจความอยากไปเรื่อยๆ ใจของเราจะเต็มไปด้วย ความกระวนกระวาย เพราะเมื่อได้สิ่งหนึ่งมาก็อยากได้อีก ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ทำให้จิตใจไม่เคยได้หยุดนิ่ง มีแต่ความเร่าร้อนกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา ความวุ่นวาย การพยายามสนองความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้เราต้องคิด ต้องวางแผน ต้องลงมือทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินเพิ่ม การซื้อของใหม่ หรือการควบคุมคนรอบข้างให้เป็นตามใจ ซึ่งล้วนนำมาซึ่งความวุ่นวายทั้งภายนอกและภายใน ความโลภ ความโกรธ ความหลง เมื่อความอยากไม่ได้รับการตอบสนอง หรือเมื่อเจออุปสรรคจากการทำตามใจตัวเอง ความโกรธ ความหงุดหงิดก็จะเกิดขึ้น และเมื่อไม่รู้ว่าอะไรคือความพอดี ก็จะหลงติดอยู่ในวังวนของการไขว่คว้าไม่รู้จบ เมื่อใจไม่สงบ ต่อให้เราได้ทุกอย่างตามใจปรารถนา ได้ครอบครองสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดในโลกใบนี้ แต่หากภายในจิตใจยังเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความสุขที่แท้จริงก็ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะความสุขที่ยั่งยืนมาจากความสงบภายใน ไม่ใช่มาจากสิ่งที่เราได้มาหรือเป็นไปตามใจ ดังนั้น การตามใจตัวเองมากเท่าไหร่ โดยไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ก็ยิ่งทำให้ใจของเราไร้ซึ่งความสงบสุขเท่านั้น กลายเป็นคนที่วิ่งวุ่นไปกับความอยากที่ไม่รู้จักจบสิ้น และพลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความสุขที่เรียบง่าย ซึ่งมีอยู่แล้วภายในใจของเราเองนะโยม หยุดตามใจแล้วใจจะสงบ โยม เมื่อเราเข้าใจเหตุผลเหล่านี้แล้ว เราจะทำอย่างไรให้ใจเราสงบ ไม่ต้องเหนื่อยล้ากับการตามใจปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดล่ะ อาตมาอยากชวนโยมให้ หยุดตามใจแล้วใจจะสงบ หนึ่ง ฝึกรู้เท่าทันความอยาก recognizing desire โยม นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในการที่จะก้าวข้ามวังวนของการตามใจ และพบกับความสงบภายใน เมื่อความอยากเกิดขึ้นในใจ ไม่ว่าจะอยากได้ อยากมี อยากเป็น ให้เรารับรู้ว่ามันเกิดขึ้น เปรียบเสมือนการที่เราเห็นเมฆลอยผ่านท้องฟ้า เราแค่เห็นมัน ไม่ต้องไปคว้ามันไว้ ไม่ต้องไปทำตามทุกครั้งที่อยาก ลองสังเกตดูนะโยม ความอยากนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกความอยากครอบงำอยู่ เช่น อยากกิน เมื่อเห็นอาหารน่าอร่อย ใจก็เกิดความอยากขึ้นมาทันที บางครั้งเราก็หยิบกินโดยไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมา อยากซื้อ เมื่อเห็นของที่ชอบหรือโปรโมชั่นน่าสนใจ ใจก็เกิดความอยากได้ขึ้นมาทันที จนบางทีก็ซื้อโดยไม่ได้พิจารณาว่าจำเป็นจริงหรือไม่ อยากพูด เมื่อเกิดอารมณ์ไม่พอใจ อยากจะตำหนิ หรืออยากจะวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ใจก็อยากจะพูดออกมาทันทีโดยไม่ยับยั้ง การฝึกรู้เท่าทัน คือการที่เราเป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์มองดูความอยากที่เกิดขึ้นในใจของเราเองอย่างสงบ ไม่เข้าไปคลุกคลี ไม่ไปปรุงแต่ง ไม่ไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ใจกำลังอยากได้สิ่งนี้นะ หรือ อ๋อ ตอนนี้ใจกำลังอยากจะพูดสิ่งนี้นะ เมื่อเราฝึกเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ เราจะเริ่มเห็นว่า ความอยากเป็นเพียงความคิดหรืออารมณ์ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันไม่ได้เป็นตัวตนของเรา และเราไม่จำเป็นต้องทำตามความอยากนั้นๆเสมอไป การรู้เท่าทันความอยากจะช่วยให้เรามีช่องว่าง ระหว่างความอยากกับความอยากกับการกระทำ ทำให้เรามีโอกาสที่จะเลือกตอบสนองต่อความอยากได้อย่างมีสติมากขึ้น แทนที่จะถูกความอยากชักนำไปสู่การกระทำที่อาจจะสร้างปัญหาหรือความทุกข์ให้เราในภายหลัง การฝึกรู้เท่าทันความอยากจึงเป็นการเริ่มต้นปลดปล่อยใจของเราจากพันธนาการของความอยากอย่างแท้จริงนะโยม สอง ฝึกพอใจในสิ่งที่มีอยู่ contentment โยม หลังจากที่เราเริ่มรู้จักที่จะรู้เท่าทันความอยากแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการฝึกพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว หรือที่เรียกว่า สันโดษในทางธรรมะนี่แหละโยม ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และการกระตุ้นให้เราแสวงหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ การรู้สึกพอนั้นฟังดูเหมือนเป็นเรื่องยาก แต่แท้จริงแล้วมันคือหนทางสู่ความสุขที่เรียบง่ายและยั่งยืน ลองพิจารณาและฝึกดูนะโยม หนึ่ง เปลี่ยนจุดโฟกัส เรามักจะมองหาแต่สิ่งที่ยังขาด หรือสิ่งที่ยังไม่มี ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตยังไม่สมบูรณ์ การฝึกพอใจคือการที่เราเปลี่ยนจุดโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไปสู่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเรา หนึ่ง การมีสุขภาพที่ดี พอที่จะใช้ชีวิตได้ในแต่ละวัน แม้จะมีอาการปวดเมื่อยบ้าง แต่ก็ยังสามารถเดินเหินทำกิจวัตรประจำวันได้ สอง การมีอาหารกินอิ่มท้องทุกมื้อ แม้จะไม่ใช่ภัตตาคารหรูหรา แต่ก็เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงร่างกาย สาม การมีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยจากแดดลมฝน แม้จะไม่ใช่คฤหาสน์ใหญ่โต สี่ การมีงานทำ มีรายได้พอเลี้ยงชีพ แม้จะไม่ใช่ตำแหน่งสูงสุด ห้า การมีครอบครัว เพื่อนฝูง หรือคนรอบข้างที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจ สอง เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย การฝึกพอใจไม่ได้หมายถึงการหยุดพัฒนาหรือไม่ต้องการสิ่งที่ดีขึ้นนะโยม แต่หมายถึงการที่เราชื่นชมและเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่แล้วในชีวิต เหมือนการที่เราได้มองเห็นความงามของดอกหญ้าริมทาง แทนที่จะรอชมแค่ดอกไม้ในสวนใหญ่ๆ หนึ่ง การได้ดื่มน้ำสะอาดในวันที่กระหาย สอง การได้นั่งพักหลังจากเหน็ดเหนื่อย สาม การได้ยินเสียงนกร้องยามเช้า สี่ การได้เห็นรอยยิ้มของคนใกล้ตัว สาม ปลูกฝังความรู้สึกเต็มแทนขาด เมื่อเราฝึกพอใจในสิ่งที่มีอยู่ จิตใจของเราจะค่อยๆเปลี่ยนจากความรู้สึกขาดแคลน ไปสู่ความรู้สึกเต็มเปี่ยมและอุดมสมบูรณ์ เราจะตระหนักว่าชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยสิ่งดีๆมากมายที่เรามักจะมองข้ามไป ความรู้สึกพอใจที่เกิดขึ้นจากภายในนี้ จะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ไม่ให้เราถูกความอยากภายนอกเข้าครอบงำได้ง่ายๆ เมื่อใจเรารู้สึกพอกับสิ่งที่เรามี ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องวิ่งไล่ตามสิ่งใหม่ๆ เราจะพบกับความสุขที่เรียบง่ายและยั่งยืนได้ในทุกวัน และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขมากขึ้นนะโยม สาม พิจารณาผลดีผลเสียก่อนทำตามใจ โยม หลังจากที่เราเริ่มรู้จักที่จะรู้เท่าทันความอยาก และฝึกพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญมาก คือการพิจารณาผลดีและผลเสีย ก่อนที่เราจะทำตามใจ นี่แหละโยม บ่อยครั้งเราทำอะไรลงไปตามอารมณ์ชั่ววูบ หรือตามความอยากที่เกิดขึ้นทันที เปรียบเสมือนการที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้า แต่ไม่ได้มองดูทางว่ามีหลุมบ่อหรือสิ่งกีดขวางอยู่หรือไม่ การหยุดคิดพิจารณาก่อนลงมือทำจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยให้เราไม่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองและผู้อื่น ลองพิจารณาตัวอย่างเหล่านี้ เมื่อความอยากได้เกิดขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อของชิ้นใหม่ๆ หรือลงทุนในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ลองหยุดคิดสักนิดว่า ผลดีคืออะไร การได้มาซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างไร ตอบสนองความจำเป็นจริงหรือไม่ ผลเสียคืออะไร การใช้จ่ายนี้จะกระทบกับการเงินในอนาคตหรือไม่ จะสร้างภาระเพิ่มขึ้นหรือเปล่า มีสิ่งอื่นที่จำเป็นกว่านี้หรือไม่ ผลกระทบต่อผู้อื่น การกระทำนี้จะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง หรือสิ่งแวดล้อมอย่างไร เมื่ออารมณ์โกรธเกิดขึ้น ก่อนที่จะระบายอารมณ์ด้วยคำพูดหรือการกระทำที่รุนแรง ลองหายใจลึกๆ แล้วพิจารณาว่า ผลดีคืออะไร การระบายอารมณ์ตอนนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือ ผลเสียคืออะไร คำพูดหรือการกระทำนี้จะทำลายความสัมพันธ์หรือไม่ จะทำให้เรื่องเลวร้ายลงกว่าเดิมหรือเปล่า เราจะเสียใจภายหลังหรือไม่ เมื่อความเกียจคร้านเข้าครอบงำ ก่อนที่จะผัดวันประกันพรุ่งหรือละทิ้งหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ลองคิดถึง ผลดีคืออะไร การพักผ่อนตอนนี้จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นชั่วคราวอย่างไร ผลเสียคืออะไร การไม่ทำหน้าที่นี้จะส่งผลเสียต่อการงาน การเรียน หรือความรับผิดชอบในระยะยาวอย่างไร จะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรือไม่ การหยุดคิด พิจารณา ผลดีผลเสียอย่างรอบคอบ จะช่วยให้เรามีสติและปัญญาในการเลือกที่จะกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสม ไม่ใช่แค่ทำตามใจหรืออารมณ์ชั่ววูบ การทำเช่นนี้บ่อยๆ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น หลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น และนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงนะโยม เพราะบางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่การทำตามใจ แต่คือการเลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดอย่างรอบคอบนั่นเอง สี่. ฝึกใจให้เป็นอิสระ Train the mind for freedom โยม สุดท้ายนี้ หัวใจสำคัญที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากวงจรของการตามใจ และพบกับความสงบสุขที่แท้จริง นั่นคือการฝึกใจให้เป็นอิสระนี่แหละโยม เปรียบเหมือนการที่เราฝึกให้จิตใจของเราแข็งแกร่ง ไม่ถูกพายุอารมณ์ หรือความอยากพัดพาไปได้ง่าย เมื่อใจเป็นอิสระ เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของความอยาก ความโกรธ หรือความหลงที่คอยบงการชีวิตของเรา การฝึกใจให้เป็นอิสระนั้นมีหลายหลายวิธี แต่หลักใหญ่ใจความคือการเจริญสติและการทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ รู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะทำอะไร เดิน ยืน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำงาน หรือพูดคุย ให้เราฝึกที่จะรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่กำลังทำตรงหน้า ไม่ปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับอดีตหรืออนาคต สังเกตความคิดและอารมณ์ เมื่อความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ต่างๆ เช่น ความอยาก ความโกรธ ความกังวลเกิดขึ้น ให้เราฝึกที่จะรับรู้ว่ามันเกิดขึ้น โดยไม่เข้าไปคลุกคลี ไม่ตัดสิน ไม่ปรุงแต่งต่อ แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนกับการที่เรานั่งมองเมฆลอยผ่านท้องฟ้า การทำสมาธิ นั่งสมาธิ หาเวลาสงบสงบวันละ ห้าถึงสิบ นาที หรือนานกว่านั้นตามความเหมาะสม นั่งในท่าที่สบาย หลับตาเบาๆ แล้วนำจิตไปจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น ลมหายใจเข้าออก เมื่อใจฟุ้งซ่าน ก็แค่รู้แล้วนำใจกลับมาอยู่กับลมหายใจอย่างอ่อนโยนอย่างอ่อนโยน เดินจงกรม เป็นการฝึกสติอีกรูปแบบหนึ่ง โดยการเดินอย่างช้าๆ มีสติรับรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเท้าที่สัมผัสพื้น เมื่อเราฝึกใจให้เป็นอิสระเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ โยมจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ใจจะสงบขึ้น ไม่ถูกความอยากหรืออารมณ์ต่างๆ ครอบงำได้ง่าย มีความยืดหยุ่น สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลง หรือสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจได้ดีขึ้น มีสติปัญญา สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ตัดสินใจได้อย่างรอบคอบมากขึ้น สัมผัสความสุขจากภายใน เมื่อใจสงบและเป็นอิสระ ความสุขที่แท้จริงก็จะผุดขึ้นมาจากภายใน โดยไม่ต้องไปแสวงหาจากสิ่งภายนอกอีกต่อไป ใจที่สงบและเป็นอิสระนี้เอง คือแหล่งกำเนิดของความสุขที่แท้จริงนะโยม เพราะเมื่อใจเราไม่ถูกผูกมัดด้วยความอยาก อารมณ์ หรือสิ่งต่างๆภายนอก เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบาย และมีความสุขในทุกขณะได้อย่างแท้จริง โยม วันนี้ก่อนที่เราจะจบบทสนทนาสั้นๆนี้ อาตมาอยากชวนโยมทุกท่าน โดยเฉพาะโยมที่กำลังเหนื่อยล้ากับการตามใจตัวเอง หรือผู้อื่น ได้ลองกลับไปพิจารณาดูนะว่า ความสุขที่โยมกำลังตามหาจากการตามใจตัวเองอยู่นั้นกำลังทำให้โยมวิ่งวนอยู่ในวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือกำลังเปิดโอกาสให้ความสงบได้เกิดขึ้นในใจของโยมกันแน่ และถ้าโยมลองหยุดตามใจตัวเองในบางเรื่อง แล้วหันกลับมาพิจารณาด้วยสติ โยมคิดว่าชีวิตของโยมจะเบาสบายและมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมได้มากแค่ไหน เจริญพร แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในตอนหน้าของ ธรรมะ หลวงพี่โก้สอน ชีวิตไม่ติดกรอบ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพบความสุขที่แท้จริงจากการฝึกใจให้เป็นอิสระนะโยม